นะครับ ถวายความเคารพหลวงพ่ออำเภอค่ายบางระจันครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาได้มา ดูบ้านของคุณโยมที่ถูกไฟไหม้ จริงๆนะหลวงพ่ออำเภอท่านเสนอไป หนึ่งหลัง หลังนั้นก็มีความเป็นอยู่ที่ ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ว่า บังเอิญเนี่ยที่ดิน ไม่พร้อมเพราะไม่ใช่ที่ดินของคุณโยมเขา ก็จะเกิดปัญหาถ้าเกิดสร้างขึ้น พอดีบังเอิญเนี่ยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านก็บอกว่ามีอีกหลังนึงที่ถูกไฟไหม้และมีคุณโยมอายุแปดสิบหกปี เนี่ย แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งที่ถูกไฟคลอก และมอเตอร์ไซค์ก็ ไหม้ไปเลยในรถในในในบ้านหลังนั้น วันนี้ผมก็เดินทางมาดู เห็นเหตุการณ์แล้วก็ น่าสงสาร แต่บ้านหลังที่จะสร้างนี้ก็ถูกรื้อไปแล้วแต่ก็มีภาพที่ส่งไปให้ ในงานฐานะสงเคราะห์ ให้ได้เห็นกัน ก็เลยตกลงว่า อนุมัติหลังนี้ครับ สองแสนบาท แล้วก็ลูกๆและคุณโยมเนี่ยมีเงินสมทบให้อีกสองแสนเพื่อขยายบ้านให้ใหญ่ขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในทรงเดิมหรือว่ารูปแบบเดิมของ สาธารณสงเคราะห์ของหลวงพ่อ หลวงพ่อภาคเรา คือ หลวงพ่อ พรหมกวี นะฮะ เจ้าคณะภาคสาม เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรที่ท่านมีความเมตตา ให้เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอได้สร้างบ้าน หนึ่งหลังให้กับญาติโยมที่มีความเดือดร้อน วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ค่ายบางระจันแล้วก็คุณโยมทุกท่านและลูกๆเนี่ยนะอาตมาก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอ อนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณด้วยที่ได้มีความเมตตา ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเลยครับสำหรับหลวงพ่อพรหมกวี เจ้าคณะภาคสามเราผู้มีเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ขออนุโมทนาครับ
สาธุเจ้าค่ะ